ต่อมานะครับไฟนรกกองที่สาม ไฟนรกกองที่สามนั้นเป็น พระสงฆ์นะฮะพระสงฆ์ในที่นี้หมายถึงอะไรอ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระวังคีสะพระอานนท์พระกิมพิละอะไรต่างๆเนี่ยนี่คือพระสงฆ์เพราะเป็นพระอรหันต์นะฮะเมื่อไหร่ที่เป็นพระอรหันต์เนี่ยเราก็จะไปลบหลู่ดูหมิ่นไม่ได้อ่ะ แค่เราด่าพระสารีบุตรเนี่ยเราก็ได้รับกรรมแล้วทั้งๆที่ท่าน ดับขันไปตั้งนานแล้วนะอ่าแต่ถ้าวันนี้เราไปล่วงเกินก็โดนเหมือนกันเห็นไหมฮะอยู่เฉยๆนี่แหละด่าอย่างเงี้ยโดนเหมือนกันโดยที่ เราไม่ได้เจตนาเลยแต่มันโดนของมันเพราะมันเป็นกรรมที่เรานั้นไปทำบาปด้วยปากลั่นวาจาออกมาหรือด่าว่าพระสงฆ์หรือ พระสงฆ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพระสงฆ์ในวัดนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิด พระสงฆ์ในที่นี้จะต้องเป็นพระอริยสงฆ์นะฮะที่บรรลุธรรมแล้วนะครับอ่าส่วนพระที่อยู่ในวัดเรียกว่าสมมุติสงฆ์นะฮะหรือเรียกว่าสมณะ ไม่ใช่พระสงฆ์นะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าพระในวัดคือพระสงฆ์ ไม่ใช่นะครับพระเหล่านั้นเรียกว่าสมมุติสงฆ์ยังไม่เป็นสงฆ์เป็นสงฆ์สมมุติเฉยๆนะครับส่วนพระสงฆ์ในที่นี้คือพระที่บรรลุธรรมตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งขึ้นไปคือพระโสดาบาพระโสดาบันพระสกิทาคามีอนาคามีและก็อรหันต์นะครับถ้าใครไปลบหลู่ดูหมิ่นโดนเหมือนกันอย่างเช่นหลวงพ่อสวงนะฮะหลวงพ่อสวงนั้นก็เป็นพระสงฆ์เหมือนกันเพราะเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปลบหลู่ดูหมิ่นว่าเออจะจริงแล้วจริงละมั้งใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะดูแล้วหน้าตาไม่น่าจะเป็นได้โดนกรรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดูหมิ่นนะฮะเพราะฉะนั้นทางที่ดีถ้าเราไม่มีญาณหรือเราไม่มี ธรรมที่ตรัสรู้ได้เนี่ยนะครับอันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะฮะแล้วก็คิดไว้ในใจอย่าพูดออกมานะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อไว้รอพิสูจน์ก่อนนะฮะเพราะตอนนี้ท่านยังพิสูจน์ไม่ได้ถ้าเมื่อไหร่พิสูจน์ได้ค่อยชี้ชัดออกไปว่าใช่หรือไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เก็บไว้ในใจก่อนนะครับปลอดภัยกว่านะครับ นั่นคือไฟนรกกองที่สาม